สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นนะว่าในกลุ่มฮีโร่ในตำนานที่สามารถซื้อได้ด้วยหินเขียวเนี่ยตัวไหนเนี่ยน่าจะที่จะซื้อมาที่สุดควรจะซื้อเรียงลำดับยังไงนะก็บอกไว้ก่อนว่าทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะก็อาจจะไม่ใช่แนวทางที่ดีที่สุดแต่ว่าผมก็แนะนำตามประสบการณ์ของผม ตัวแรกที่ควรจะมีเลยก็คือตัวดูอิดตัวนี้เนี่ยมันมี skill ที่สามารถ heal หรือเพิ่มเลือดให้กับตัวมันเองแล้วก็ตัวเพิ่มฝูงได้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ควรจะมีมันจะทำให้เราอยู่ใน fight ได้นานขึ้น แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ไม่ควรจะต้องซื้อนะ เพราะว่าพอเราเล่นไปสักพักเนี่ยเล่นไปสักถึงวันที่ 21 เนี่ยเราจะได้การ์ดดูอิดมาฟรีๆอยู่แล้วเป็นของรางวัลประจำวัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ต้องซื้อมันจะมีให้อยู่แล้ว แต่ตัวที่จะต้องซื้อจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะผมแนะนำเป็นตัวเทพสายฟ้า เทพสายฟ้าอยู่ไหนนี้ปึ๊บตัวเทพสายฟ้าเนี่ยมันดีตรงที่ว่า มันสามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์เลย สามารถที่จะเอาไปปล้นเอาไปลง Expedition เอาไป ลงสงครามลีกได้ลง dungeon ก็ได้นะ แล้วก็เอาไปลง arena หรือตีบอสก็ได้เพราะว่ามันมี skill ของมันเนี่ยสามารถ stun ได้ระยะเวลาหนึ่งคือ 1.5 วิ ก็เรียกว่าเป็นตัวสารพัดประโยชน์แล้วก็สามารถที่ใช้ได้ยาวๆเลยเก็บไปถึงเลเวลเยอะๆ 180 ยังได้เลยนะ ทีนี้นอกเหนือจากตัวนี้เนี่ยพูดถึงก่อนว่าจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยน่าซื้อก็จริงนะแต่ว่า ผมคิดว่าก็ยังไม่ควรรีบซื้อนะให้รอดูสมมุติว่า เราเล่นไปแล้วสามารถหาหินเขียวได้ค่อนข้างเร็วเนี่ยให้รอไปถึงวันที่ 30 ก่อนดีกว่าเพราะว่าเราจะได้การ์ดฮีโร่พิเศษมาซึ่งมีโอกาสที่เราจะเปิดการ์ดนี้นะเราได้ตัวเทพสายฟ้ามา เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อแต่ว่าถ้าเปิดการ์ดนี้มาแล้วเป็นตัวอื่นอ่ะก็โอเคตัวแรกที่คุณจะซื้อผมแนะนำให้เป็นตัวเทพสายฟ้า ทีนี้ตัวต่อมาเนี่ย ในกลุ่มเดียวกันผมจัดกลุ่มเป็นกลุ่มแรกผมจะพูดถึงตัวที่ราคาประมาณ พันกว่าถึง 2,000 นะส่วนไอ้3ตัวนี้ที่ราคาประมาณ 6-7 พันเนี่ยเดี๋ยวไว้พูดถึงที่หลัง ในตัวที่ระดับที่เราสามารถจะซื้อได้แรกๆเนี่ย เหลืออยู่พวกเนี้ย ผมคิดว่ามันไม่มีตัวไหนน่าซื้อเลยนะ คือพอซื้อ เทพได้สายฟ้าเสร็จเนี่ยผมว่าเอาหินมาอัพไอ้2ตัวนี้ดีกว่าคือดูอีกกับเทพสายฟ้าเนี่ยเพราะว่าในจำนวน4ตัวที่เหลือเนี่ยอย่างพาราดินเนี่ยมันก็มันเป็นแทงได้ก็จริงแต่ว่ามันก็อึดแค่ตัวมันเองอะแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะมันโจมตีก็เบามาก มันก็เหมือนยืนแทงยืนได้แค่สักพักเท่านั้นเอง ส่วนตัวแชมเปี้ยนเนี่ยโอเคตัวนี้ใช้ได้ในจำนวน4ตัวที่เหลือเนี่ย ผมคิดว่าถ้าจะซื้อตัวใดตัวหนึ่งก็ซื้อแชมเปี้ยนก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันสามารถไปตีบอสได้ด้วย skill ของมันเนี่ยมันจะทำให้บอสหยุดนิ่งอยู่เป็นเวลา3วินาทีซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะ3วินาทีเมื่อเทียบกับ skill ของตัวอื่นๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าเยอะแล้วก็ถ้าเราตีบอสได้ดีเนี่ยเราก็จะได้ดาวเยอะซึ่งดาวมีความสำคัญค่อนข้างมากใน ผู้เล่นแรกๆส่วนตัวนางมารหรือตัวแส้เนี่ยตัวนี้ ผมคิดว่าไม่น่าซื้อเท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ไม่กี่ส่วน อาจจะเอาไปลงในตัว arena ได้ เพราะว่า มันโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้เนี่ย ซึ่งเป็นแปลกกว่าตัวอื่นเลย ถือว่าเป็นตัวที่โจมตี แรงที่สุดตัวหนึ่งก็ได้นะ ถ้ามองในมุมนี้ เพราะว่ามันจะไปตีไอ้ตัวผลึกของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ได้ค่อนข้างเร็ว เพราะว่ามันไม่มีจำกัดความแรงไว้ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนอื่นเนี่ย กลายเป็นว่ามันแทบจะใช้ไม่ได้ เพราะว่า ไม่ว่าจะส่วนไหนก็ตามที่มันตีได้นานๆ หรือบอสแทบจะทุกส่วนของบอสเนี่ย มันจะกำหนด จำกัดแรงสูงสุดในการตีไว้ เพราะฉะนั้นถึงเราจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ย มันก็ถูกจำกัดไว้อยู่ดี ดังนั้นก็เลยแทบจะไม่มีประโยชน์ในส่วนอื่นเลย นอกจากลง arena ผมก็เลยไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้สักเท่าไหร่ ส่วนตัวต่อไปก็คือนินจา นินจาตัวนี้มันตัวบางเกินไปนะ โอเค มันโจมตีแรงและเร็ว แต่ว่าตัวมันบางเกินไปแล้วมันวิ่งเร็วด้วยไง มันมักจะไปตายก่อน ผมคิดว่าก็ไม่น่าใช้สักเท่าไหร่นะไว้รอสุ่มได้ฟรีมาดีกว่านะ ไม่น่าจะลงทุนซื้ออะถ้ามีหินเขียวเอาไป up skill น่าจะดีกว่า นะ ก็ทีนี้มาพูดถึง 3 ตัวหลังมากดีกว่า 3 ตัวหลังนี่คือ 3 ตัวที่ค่อนข้างแพงเลยนะ <laughs> อยู่ที่ 6,000 ถึง 7,000 หิน ผมตัดตัว แมงป่องออกไปก่อนเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้ได้แค่บางโอกาสเท่านั้นเอง อาจจะใช้ในเรื่องของการ PVP ไปสู้กับผู้เล่นคนอื่น แต่ถ้าใช้ลง dungeon หรือใช้ปล้นหรือใช้ทั่วๆไปเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ ดังนั้นมันจะมาโฟกัสที่ 2 ตัวนี้มากกว่าว่า 2 ตัวนี้เอาตัวไหนดี ซึ่งมันก็จะมีดีคนละแบบนะ ในส่วนของมัจจุราชเนี่ย มันจะดีในการที่เอาไปช่วยในการปล้นบ้านได้ มันสามารถที่จะตีฐานฐานหนึ่งแล้วก็ให้ skill ไปปล่อยลงที่ตัวกลุ่มของศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ หรือเอาไปลงใน สงครามลีกหรือ Expedition หรือทำนองนี้ได้ แล้วก็ มันเป็นตัวที่ตีค่อนข้างเร็ว ดังนั้นมันอาจจะสามารถที่จะเอาใส่กับ skill ที่ต้องการใช้จำนวนครั้งมากๆ อย่างเช่น skill stun หรือ skill Deadly Strike หรืออะไรที่ต้องการใช้จำนวนครั้งมากๆเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะดีอย่างเช่น อีก skill หนึ่งก็คือ skill ลด energy ของฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนี้นะ ซึ่งในระยะยาวมันก็ใช้ได้ดีแหละ ผมเคยเอาไปลง dungeon สูงสุดเลย คือด่านสุดท้ายเนี่ย ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะ อย่างที่เคยทำคลิปให้ดูไปแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่คือตัว ฟาโร ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันก็ดีในตอนแรกเหมือนกัน เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเราจำเป็นต้องลง wave wave นี่สำคัญมากเลยนะ แล้วตัวนี้น่ะมันโจมตีเป็นกลุ่ม ดังนั้นมันสามารถช่วยในการลง wave ได้ดี ดังนั้นในช่วงแรกสำหรับผมนั้นผมคิดว่าฟาโรห์อาจจะดีกว่าก็ได้นะ อาจจะดีกว่ามัจจุราชก็ได้เพราะว่าตอนที่ผมเล่นแรกๆเนี่ยผมใช้มัจจุราชนะใน ID แรกที่ผมเล่นมาเนี่ยแต่พอมาเล่นใน ID รองเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นเลือกตัวฟาโรห์แทนเพราะว่ามันจะใช้ประโยชน์ในการลง wave ได้มากกว่าและช่วงแรกเนี่ยเรายังไม่ค่อยไปเล่นในโหมดไหนๆได้สักเท่าไหร่หรอกมันยังมีโหมดให้เล่นไม่มาก ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของการลง wave เนี่ยแหละว่าต้องลงให้ผ่านให้ได้เยอะที่สุดยิ่งเลเวลเราสูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราผ่านไปในส่วนต่างๆได้ง่ายขึ้น แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเรามีฮีโร่ตัวไหนซะมากกว่านะถ้ามีอย่างแดคูล่าอยู่แล้วเนี่ย ตัวอย่างฟาโรห์ก็ไม่จำเป็นเลยโยนทิ้งได้เลยเพราะว่าแดคูล่ามันแทนฟาโรห์ได้หมดอยู่แล้วทีนี้เล่นไปเนี่ยถ้าพูดจริงๆว่า2ตัวเนี้ยซื้อตัวไหนดีนะถามผมจริงๆเลยนะผมบอกเลยว่า ไม่ซื้อเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่ามัน 7,000 เนี่ยมันแพงมันสามารถเอาไป up skill ตัวหลักๆของเราดีกว่านะแล้วว่ากว่าเราจะมีหินถึง 7,000 เนี่ยผมคิดว่าถึงตอนนั้นเนี่ย เราน่าจะมีฮีโร่ มากพอสมควรฮีโร่ในตำนานมากพอสมควรแล้วเพราะว่าในช่วง 30 วันแรกเนี่ย แน่นอนเราจะได้ฮีโร่มา 1 ตัวแล้วจากตัวดูอิทที่เป็นการ์ดเราได้ตัวที่ 2 มาก็คือเทพสายฟ้าที่เราซื้อมาตัวที่ 3 ก็คือจากการ์ดฮีโร่พิเศษเนี่ยอย่างน้อยได้ 3 ตัวแล้วที่เป็นตัวในตำนาน แล้วก็ในช่วง 30 ถึง 60 วันแรกเนี่ยเราอาจจะยังเก็บหินได้ไม่ถึง 7,000 เลยด้วยซ้ำ ซึ่งถ้ายังไม่ถึงเนี่ยเราจะได้การ์ดฮีโร่พิเศษมาอีกใบหนึ่งซึ่งก็เปิดอีก อาจจะได้ตัวดีๆมาอย่างอาจจะได้ฟักทองหรือกามเทพหรืออัศวินเมฆมาก็ดีและในช่วง30 ถึง 60 วันหรือถึง 90 วันแรกมาเนี่ยถ้าเราใช้เพชรสุ่มเนี่ย เราน่าจะได้ฮีโร่ในตำนานมาสักตัวนะเพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยกว่าเราจะมีหินพอที่จะซื้อตัวฮีโร่ตัว2ตัวนี้ได้เนี่ยถึงเวลานั้นเราน่าจะมีฮีโร่ตัวหลัก ประมาณ 4-5 ตัวครบแล้วอะ2ตัวนี้อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นถ้าเรามีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะผมว่าก็ใช้ตัวนั้นไปเถอะ แต่ถ้าเราไม่มีทั้ง2ตัวแล้วอยากจะได้สักตัวหนึ่งหรือเรามีทั้ง2ตัวแล้วจะเลือกว่า จะใช้ตัวไหนอัพตัวไหนดีเนี่ยก็แล้วแต่การใช้งานและการดูว่าฮีโร่ตัวอื่นเรามีอะไรถ้าเราสามารถลง wave ได้โอเคแล้วมีตัวโจมตีเป็นกลุ่มอย่างเช่นมีนักรบหรือมีตัวยักษ์หรือมีแดคูล่าเนี่ย ก็โอเคตัว ฟาโรห์เนี่ยไม่จำเป็นตัดทิ้งเลือกมัจจุราชดีกว่าแต่ถ้าไม่มีตัวลง wave ยังไปไม่ค่อยผ่านเนี่ยผมคิดว่าตัวฟาโรห์น่าจะมีประโยชน์กว่าในเรื่องของการลง wave นะ ก็ยังมีอีก2ตัวใหม่ ก็คือตัวเทพมารีนตัวนี้นะผมแนะนำว่าไม่ต้องมาสนใจมันเลยดีกว่าอันนี้ในความเห็นส่วนตัวผมนะเพราะว่ารู้สึกมันใช้อะไรแทบจะไม่ได้เลยแล้วราคาก็แพงแพงตัดทิ้งเลยละกันนะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่นะจริงๆแล้ว ค่อนข้างน่าสนใจเลยมันเป็นตัวที่ดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ถึงกับเป็นตัวหลักพิเศษ มันจะเป็นตัวหลักได้ก็ต่อเมื่อเรายังไม่มีตัวที่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นด้วยราคาของมันเนี่ยผมว่ามันอยู่ในจุดที่แบบ คือคนที่ต้องการจะใช้มันน่ะคือผู้เล่นในระดับล่างถึงระดับกลางเนี่ยก็จะไม่มีทรัพยากรพอที่จะซื้อมัน ส่วนคนที่มีทรัพยากรพอที่จะซื้อมันได้เนี่ยก็ดันเป็นคนที่ไม่ต้องการใช้มันแล้วเพราะว่ามีฮีโร่หลักๆเต็มหมดแล้วไงเพราะฉะนั้นมันเลยผมเลยรู้สึกว่าเป็นตัวฮีโร่ที่มันกักๆยังไงไม่รู้อยู่ตรงกลางอ่ะกลายเป็นว่าคนที่จะใช้มันจริงๆคือคนที่ระดับสูงจริงๆที่แบบมีหินเหลือแล้วก็มี ต้องการเอาไปใช้ในบางโอกาสเท่านั้นซะมากกว่าดังนั้นถ้าจะซื้อตัวนี้ไหมก็ ผมก็แบบว่าก็แนะนำว่า ถ้ามีตัวที่ดีพอหลักที่ดีพออยู่แล้วเนี่ยไม่ซื้อดีกว่ามั้ง นะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆมันไม่ได้แย่นะแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ดีเป็นพิเศษ ก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันก็โดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็เป็นคำแนะนำในแบบ ก็ความเห็นส่วนตัวนะแต่ว่าแล้วแต่ใครเล่นก็อาจจะมีความเห็นแตกต่างออกไปก็แนะนำกันได้นะอันนี้ผมเล่นมาก็ตามประสบการณ์ผมก็แนะนำแบบนี้แล้วกันไปไปมาเนี่ยสุดท้ายซื้อตัวเดียวก็คือตัวเทพสายฟ้าซะงั้นที่เหลือเนี่ยรอสุ่มเปิดเอาก็แล้วกัน น่าจะคุ้มกว่าแล้วก็เก็บหินไปทำการ up skill ดีกว่า ก็จบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ